สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอน การ zoom and pan นะครับก่อนอื่นก็ คลิก โปรแกรม Camtasia Studio ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็นำ ไฟล์วิดีโอที่เราจะต้องการตัด ที่ต้องการ zoom and pan นะครับ จากนั้นก็คลิกขวาครับแล้วก็คลิก Add Timeline นะครับ เสร็จแล้วก็ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องเลือกเป็น 1280 x 720 นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็คลิกโอเคครับ เพื่อจะได้ภาพที่ใหญ่นะครับคลิก เวลาทำจะได้ง่ายนะครับเสร็จแล้วเราตอน Produce and Share แล้ว ค่อยมาเลือกเอาอย่างไหนก็ได้นะครับ ถ้าเลือก 640 x 480 มันก็จะได้ มันก็จะเปลืองพื้นที่น้อยนะครับในการจัดเก็บ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกตรงนี้ขึ้นมาครับตรงมอนี่ครับ เสร็จแล้วก็ คลิก zoom and pan นะครับ and pan นะครับคลิกครับ หน้าต่างก็อยู่นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับเราคลิก undo กลับไปก่อนนะครับภาพมันเล็กลงมาเสร็จแล้วโอเคนะครับ ถ้าเราทำผิดพลาดคลิก undo นะครับ undo แปลว่าย้อนกลับไปนะครับ redo แปลว่าย้อนกลับไปข้างหน้า undo ย้อนกลับไปข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำงานง่ายนะครับ คลิกตรง ที่เป็นกระดาษ2แผ่นตรงนี้นะครับคลิกครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ยืดได้นะครับยืดได้หดได้นะครับเราก็ยืดให้ใหญ่นะครับพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากออกมา ให้พอดีนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกแท็บตรงนี้นะครับ เวลาซูมนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับผมจะพาไปตรงนี้ก่อนนะครับคลิกตรงนี้แช่นะครับแล้วลากมาครับลากมาตรงที่เราจะ zoom and pan นะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ สมมติมาอย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าเราจะ zoom and pan นะครับ แล้วก็คลิกแท็บนี้ครับ ลากลงมาครับ นะฮะ จากนั้นเราก็สามารถซูมได้เลยครับ นะฮะ เราเอาเมาส์มาวางให้เป็นลูกศรก่อนนะครับแล้วจากนั้นคลิกแช่แล้วก็เลื่อนมาอันนี้คือ zoom in นะครับ zoom in ก็คือภาพใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือ zoom out ครับ zoom out ก็ภาพเล็กลงครับ นะครับถ้า zoom in ก็ภาพใหญ่ครับซูมให้ ใหญ่นะครับจากนั้นก็เอาเมาส์มา คลิกตรงนี้ครับคลิกแช่แล้วก็ลากลงมาครับในตรงที่เราจะใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อน zoom in เข้าไปนะครับมันจะใหญ่ๆนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกแช่แล้วลากลงมาครับ เห็นไหมตรงเราจะไว้ส่วนไหนก็ได้นะครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งครับที่ว่ามันง่ายและชัวร์นะครับ คือพิมพ์เลยนะครับพิมพ์ตัวเลขลงไปเลยครับตรงนี้ พิมพ์ไปสัก600นะมันก็จะได้ภาพที่กำลังดีหรือเราสามารถพิมพ์ ไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวผม เสร็จแล้วเวลาเราซูมเสร็จ เราจะกลับเข้าที่นะครับกลับเข้าที่เดิม แล้วก็มาคลิกตรงปุ่มนี้นะครับ เนี่ยปุ่มนี้นะครับ คลิกปุ๊บมันก็จะเห็นไหมเข้าที่เดิมนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเริ่มทำการซูมแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับคลิกเล่นนะครับ เล่นดูว่า มันถึงช่วงที่เราจะตัดหรือยังนะครับคลิกครับ คลิกเล่น เห็นไหมครับ
แล้วก็คลิกไปที่ On Program
เห็นไหมให้คลิกที่ on program ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการซูมเลยครับ คลิกแท็บครับเลื่อน วิธีซูมเราก็พิมพ์ตัวเลขลงไปเลยนะครับ600เดี๋ยวนะนี่ 6,000 แล้ว ต้องลบไปก่อนอ๋อเดี๋ยวต้องเอาเมาส์มาคลิกรูดให้เป็นสีฟ้าก่อนแล้วก็พิมพ์600นะครับ สัก600ก็โอเคแล้วครับจากนั้นก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับมาวางไว้ที่เห็นไหมฮะ มองดูด้านล่างนะครับเห็นไหม on program ตรงเมาส์ชี้นะครับ อย่างนี้ก็เป็น อันนี้จะเน้นตรงนี้ว่าจะคลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ คลิก ที่ปุ่มเล่นนะครับคลิกไปเลยครับคลิก
แล้วก็คลิกที่ Access
จากนั้นเราก็คลิกหยุดก่อนนะครับคลิกซ้ำอีกทีก็จะหยุดนะครับ ทีนี้เลื่อนไปที่ Access นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Access นะครับ เห็นไหมครับเราก็แช่แล้วก็ลากไปนะAccess เห็นไหมที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะ โอเคเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วก็เราก็ได้เอา Access แล้วนะครับAccess แล้วทีนี้เราก็คลิกเดินหน้าต่อนะครับ คลิกครับ
Accessory ครับ
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ไม่ได้เดี๋ยวลองย้อนดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยว นะครับ ลองย้อนดูก่อน ลองย้อนดูก่อนครับ เห็นไหม on program แล้วไป accessory เห็นไหม เห็นไหมมันใหญ่ๆมันใหญ่ตลอดเลยนะ เดี๋ยวนะ on program นะOn program แล้วก็มา accessory นะ มาช่วงนี้ก่อนนะช่วง on program เลยนะแล้วลองคลิกเล่นดูครับ คลิกเลื่อนไปนิดนึงคลิกเล่นดูครับปึ๊บ
แล้วก็คลิกที่ Accessory
เห็นไหมครับ
ต่อไปก็คลิกที่
เห็นไหมคลิกหยุดก่อนครับ เราไม่รู้ตรงไหนเราคลิกหยุดก่อนอ๋อเดี๋ยวก่อนฟังก่อนครับ
System Tool นะครับ
เราคลิก System Tool นะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ System Tool นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็ใหญ่ๆได้ตลอดเลยใช่ไหม วางให้ตำแหน่งเหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยครับจากนั้นก็คลิกดูต่อครับ
System Tool นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็คลิก System นี้
คลิกหยุดก่อนนะครับแล้วก็คลิกแพนไปครับ เลื่อนแพนไปครับแพนไป ให้เหมาะสมแล้วก็คลิกต่อครับ
Store นะครับ
คลิกครับ ตอนนี้เราคลิกหยุดก่อนครับ แล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นภาพรวมนะครับเราก็คลิกให้มันเล็กเลยนะครับ เห็นไหมครับ คลิกตรงนี้นะครับมันจะเข้ามาสู่ที่เดิมเลยนะครับหน้าจอปกตินะครับคลิกครับปุ๊บเห็นไหมครับ จากนั้นเราก็คลิกต่อเลยนะครับคลิกตรงนี้ต่อเลยนะครับปุ๊บ
นี้ก็จากนั้นก็คลิก next ครับ
เราจะคลิก next ใช่ไหมครับเราอยากจะโชว์ปุ่ม next ใช่ไหมฮะ เราก็ง่ายๆครับเราก็ซูมอีกครับ โดยการพิมพ์นะครับคลิกแท็บนี้ก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนมาแล้วก็รูดนะฮะ คลิกแช่รูดนะแล้วก็พิมพ์600อาจจะเอา700ก็ได้นะครับแล้วแต่นะฮะแต่ผม600ว่าพอดีแล้วครับ พิมพ์600เสร็จก็ เข้ามาซูมตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้นะครับ ไปที่ next ครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับเห็นไหมฮะ จากนั้นก็คลิก เดินหน้าต่อไปนะครับ ฟังก่อนครับข้างใน
นี่ครับ นี่จะมีวันที่มานะครับ
วันที่นะวันที่เราก็ไปดูอันนี้เป็นภาพรวมใช่ไหมครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันเป็นภาพรวมแล้วก็คลิกให้มันเป็น รูปแบบที่ไม่ซูมนะครับคลิกตรงนี้ครับปุ๊บเสร็จแล้วครับทีนี้เราก็คลิกเดินหน้าฟังต่อครับ
จากนั้นก็ให้
เดี๋ยวนะ
อย่างนี้นะครับแต่ว่าพอ restore เนี่ยมันจะย้อนกลับไปนะครับ สมมติวันนี้
Restore ย้อนกลับไปอันนี้เราจะเน้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลือกเน้นนะครับ เราจะเลือกเน้นตรงนี้ครับเดี๋ยว ตรงนี้บริเวณนี้นะครับเราก็คลิก แถบขึ้นมาก่อนนะครับ อ๋อต้องพิมพ์ก่อนครับลืม คลิกตรงนี้แล้วก็รูดครับเสร็จแล้วก็พิมพ์คลิกครับ ตัวเลขสัก600ถ้าอยากใหญ่ก็พิมพ์เลขเยอะขึ้นไปอีกครับจากนั้นเราก็คลิกแผ่นนี้นะครับมาวาง ตรงที่เราชี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะใหญ่ที่พูดเรื่องวันที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ วางให้ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเดินหน้าต่อครับ
นี้นะแล้วเวลาคลิกมันจะให้ย้อนกลับเราจะให้ย้อนกลับไปวันไหนนะครับ ได้นะครับเราก็ย้อนกลับไป เวลาย้อนกลับไปนี่ก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับคุณที่ว่า ยังไม่ติดไวรัสเลยครับเพราะเขาจะลบโปรแกรมแล้วก็พวกอะไรต่างๆที่ดาวน์โหลดมาหรือพวกไวรัสออกหมดเลยนะครับ เป็นวิธีที่ชะงัดมากครับ มันจะลบเฉพาะโปรแกรมนะครับแต่งานอะไรที่คุณเขียนไว้มันก็ไม่เลยลบนะครับ แต่ถ้าคุณกลัวลบจริงๆคุณก็เอา แฟลชไดรฟ์หรืออะไรมาอัดข้อมูลเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ แต่ข้อมูลไม่หายนะครับผมทำมาแล้ว แต่ถ้า
ตรงนี้เราก็มันนานไปนะครับเราก็คลิกเลื่อนเลยครับคลิกเลื่อนดูว่าตรงไหนที่จะเน้นต่อนะครับมาถึงตรงนี้ครับ เราย้อนกลับมานะเราก็เลื่อนถอยกลับมาหน่อยครับ อยู่ตรงนี้นะครับเราก็คลิกตรงนี้นะครับได้ไม่เสียเวลา
นะครับ
ตรงนี้เราก็เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วใช่ไหมครับ เราก็คลิกแท็บครับ แท็บเลื่อนลงมาครับแล้วก็คลิกตรงนี้ปุ่มนี้นะครับปุ่มกลับเข้าที่เดิมนะครับภาพ ไม่ซูมนะครับปึ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะกลับเข้ามาที่เดิม ทีนี้เราก็กดฟังครับว่าพูดถึงอะไรครับ
เสร็จแล้วเขาก็จะถาม confirm นะครับ your restore point หมายความว่า
เอาละ เห็นไหมเดี๋ยวนะ เอาเราก็เขาบอกอยู่ restore point เราก็เลื่อนแถบขึ้นไปครับแล้วก็พิมพ์ขยายก่อนครับ600นะฮะ เสร็จแล้วก็เลื่อนแถบขึ้นไปครับ จากนั้นก็ทำการแพนนะครับแพนไปที่ restore point นะครับ เห็นไหม confirm หรือว่า restore point ตรงนี้นะเห็นไหม เราก็เลื่อนให้มันพอดีพอดีก่อนครับ เห็นไหมมีเมาส์ชี้อยู่ตรงนี้ครับจากนั้นก็คลิกต่อครับคลิกเล่นต่อครับ
จุดที่คุณต้องการที่จะ restore ไปนะครับ ผม restore กลับไป ตรงนี้นะครับเนี่ย
ทีนี้เราก็ไม่รู้ตรงไหนแล้วครับ เราก็เลื่อนแพนมานะครับแพนดูที่ว่าเมาส์มันอยู่ตรงไหนครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ ไม่ก็ถ้ามองไม่เห็นจริงๆไม่รู้ว่าชี้ตรงชี้ตรง back <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเราทำเป็นภาพเล็กก่อนดีกว่า ได้เห็นว่าจะซูมตรงไหนต่อนะครับ คลิกครับ คลิกปุ่มมันก็จะเล็กแล้วเราก็คลิกเล่นต่อนะครับ
Restore กลับไปที่ตรงนี้นะครับ
เขาชี้ตรงนี้แล้วครับถ้าชี้ตรงนี้เสร็จเราก็หมูแล้วครับทีนี้เราก็เลื่อนปื๊ด แล้วก็ พิมพ์คำว่า600ลงไปนะครับ นะ600ผมว่าเหมาะสม ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป โอเค600เสร็จแล้วก็ยังไงครับเราก็ซูมไปดิครับ ซูมไปที่เขาบอกเมื่อกี้ เห็นไหมเมาส์ชี้พอดีเห็นไหมอันนี้ เห็นไหมครับ เราก็ตั้งให้เหมาะสมนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เราก็คลิกเล่นต่อไปเลยครับ
คือวันที่12นะครับ12
เห็นไหม ทีนี้พูดนานก็เราก็เลื่อนเลยฮะไม่ต้องรอให้เสียเวลาเราก็เลื่อนเลยฮะ ถ้ามันอยู่ในนี้เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับ เพราะยังพูดอีกยาวนานฮะ นะ เอาแล้วครับเขาเอาเมาส์ออกไปแล้ว ถ้าเอาเมาส์ออกไปแล้วนี่เราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะครับเราก็เลื่อนครับ เลื่อนก็คลิกปุ่มนี้อีกนะครับกลับไปที่เดิมนะครับภาพปุ๊บเห็นไหมครับจากนั้นเราก็คลิกฟังต่อครับ
Next ครับ
อ๋อคลิก next เขาคลิกไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเน้นก็ผ่านเลยครับแต่ถ้าเราต้องการเน้นเราก็เลื่อนกลับมาครับคลิกแช่แล้วเลื่อนกลับมาครับ เราก็รู้ว่าคลิกปุ่ม next นี่แล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการ เพิ่มขนาดนะครับ เพิ่มขนาดเอาอยากจะลองสัก1,000อยากจะลองสัก1,000ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เห็นไหมมันจะใหญ่ไปเร่งเลยแล้วก็เลื่อนแท็บครับขึ้นไปเสร็จแล้วก็ลากแท็บลงมานะครับ แลกมาไว้ที่คำว่า next นะครับเห็นไหมฮะตัวเบอร์เริ่มเลย จากนั้นก็คลิกเดินหน้าต่อครับ
Next ครับ เสร็จแล้วก็จะ
เราไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ แก้ไขง่ายๆนะครับ ไม่รู้ก็คลิกให้มันมาเล็กเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ฟังต่อครับ
เขาก็จะบอกว่า confirm your restore point
เห็นไหมฮะ เราก็ กลับไปแล้วก็พิมพ์อย่างเดิมนะครับ600นะ พิมพ์คำว่า600เสร็จแล้วเราก็ เลื่อนคำมาที่ restore point นะครับคลิกนะเป๊ะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับมันจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมตัวใหญ่แล้วนะครับจากนั้นก็คลิกเล่นต่อครับ
หมายความว่าต้องยืนยันว่าคุณจะกลับไปตรงไหนนะครับ
ครับ
ตรงที่นั้น ต้อง confirm นะครับ หลังจาก confirm เสร็จก็
ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ยืดยาวเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยังไงครับเสร็จแล้วสมมุติเสร็จแล้วเราก็ กลับไปที่เดิมนะครับ คลิกปุ๊บเล็กเลยจากนั้นเราก็ยังไงครับ เราก็คลิกกระดาษ2แผ่นอย่างนี้หัวมุมนะครับหัวมุมฝาสุดนี่นะครับคลิกครับ มันก็จะย้อนกลับไปในตำแหน่งเดิมของมันนะครับ แล้วตรงนี้จะเห็นไหมครับมีจุดกลมๆแล้วก็มีหางตรงนี้นะครับมันเป็นการซูมนะครับ เสร็จแล้วเราลองมาดูที่ว่าเราซูมไปได้อะไรบ้างครับ เลื่อนกลับมาครับคลิกเลื่อนกลับมา ที่เราเริ่มต้นนะครับ เริ่มตรงนี้นะครับ คลิกครับคลิกดูก่อนครับ
ที่ on program ครับ
เห็นไหมครับ
เสร็จแล้วก็คลิกที่ accessory ครับ
เห็นไหมครับมันก็โอเคนะครับ
ต่อไปก็คลิกที่ System Tool นะครับ
เห็นไหมครับ
System Tool นะครับคลิกครับ เสร็จแล้วก็คลิก System Restore นะครับ อันนี้ก็จากนั้นก็คลิก Next ครับ เห็นไหมครับ นี่จะมีวันที่มานะครับ จากนั้นก็ให้ อย่างนี้นะครับแบบว่าพอ restore เนี่ยมันจะย้อนกลับไปนะครับ
อันนี้มันนานนะเลื่อนเลยครับ อ๋อมันไม่นานโอเคอ๋อเล่นต่อครับ
สมมติวันนี้นะ
เห็นไหมครับโอเคโอเคนะโอเคนะครับ
แล้วเวลา
ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันค่อยๆซูมขึ้นไปก็ทำได้นะครับ ถ้าทางนี้โอ้โหมันติดกันทำไม่ได้นะครับเราก็ต้องเลื่อนคลิกตรงนี้แช่นะครับแล้วเลื่อนครับ เลื่อนให้มันยืดยาวมากๆนะครับเราจะได้ทำการค่อยๆซูมมันได้นะครับ ครับ นะเราจะเจอหางมัน เราก็ต้องการท่อนไหนที่ให้มันซูมไอ้ตรงนี้ก็คลิกเลื่อนขึ้นมานะครับให้มันยืดใหญ่ได้นะอันนี้ผมเอาเล็กไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็หาง ยืดใหญ่เลยไหม หากันไม่เจอ ทีนี้เราจะต้องการยืดตรงไหนแล้วครับ เราก็เอาตอนต้นเลยก็แล้วกันได้ง่ายๆ ตอนที่ on program นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนเลื่อนไอ้นี่ให้มันยาวขึ้น นะครับ ไอ้ตรงนี้เป็น on program นะครับเห็นไหมครับ มันเป็นชุดๆเราก็ทำการเลื่อนตรงนี้นะครับหาง คลิกนะแล้วเลื่อนมา ให้ยาวเห็นไหม มันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวเราก็เลื่อนคลิกตรงนี้เลื่อนกลับมาหน่อยครับเลื่อนกลับมาตรงที่เราจะทำเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ ให้มันค่อยๆซูมขึ้นไปอันนี้เขียวนี่อันนี้คือ playhead นะครับ ไอ้เขียวเทาแดงเนี่ย แล้วก็ไอ้เขียวนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับแดงก็คือจุดสิ้นสุดนะครับจากนั้นเราก็ คลิกจุดแดงนี่นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับเห็นไหมครับ จะเลื่อนให้ดูแค่นี้นะครับ แค่นี้ก็แล้วกันครับ เสร็จแล้วก็คลิก ครับ คลิกครับ เห็นไหมฮะมันค่อยๆเลื่อน
แล้วก็คลิกไปที่ On Program ครับ
เห็นไหมครับมันจะค่อยๆเลื่อนไป เสร็จแล้วมันก็จะหยุดนะครับมันจะเล่นอยู่ในช่วงที่เราเขียวกับแดงนี่นะครับ เพื่อให้สะดวกในการตรวจสอบนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกครับคลิกเพื่อเล่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับจากเริ่มต้นนี่นะ
แล้วก็คลิกไปที่ On Program ครับ
เห็นไหมมันจะค่อยๆช้านะครับ เห็นไหมครับมันจะค่อยๆช้า มันจะค่อยๆช้านะครับ ทีนี้ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับมาครับดับเบิลคลิกเพื่อให้มันกลับมาก่อน ส่วนหัว เวลาลากหางนะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาให้มันเป็นเอามาเมาส์มาชี้ตรงนี้แล้วให้มันเป็นลูกศรก่อนแล้วก็ลากกดแช่ลากแล้วเลื่อนไปนะครับ แต่ไอตัวผมกลมๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยเมาส์ไว้อย่างนี้นะครับแล้วคลิกแช่ลากไปนะครับ มันจะเพี้ยนทันทีเลยนะครับ มันจะผิดเลยนะครับ มันจะผิดจุดประสงค์ไปเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราลากยาวๆไปอย่างนี้ เนี่ยมันจะ ไปผิดที่ผิดทางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ครับ เอาเลื่อน playhead ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกปุ่มแดงครับ แล้วก็ลองฟังดูครับ
แล้วก็คลิกไปที่ On Program ครับ
นะมันเหมือนเลยไปเลยไปแล้วนะครับ มันจะเคลื่อนครับ เราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ก่อนครับ แล้วทีนี้เราสมมติถ้ามันเคลื่อนแล้วเราจะทำยังไงครับ เราก็ง่ายๆครับ คลิก undo ย้อนกลับมาครับ เห็นไหมครับ เราทำไปกี่ครั้งเราก็ย้อนกลับนะครับปึ๊บเห็นไหมอันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้ทำห่างเลยนะครับ ถ้าใครจะทำห่างก็เลื่อนเอาได้ตรงนี้นะครับ zoom and pan ตอนนี้ก็หมด แล้วนะครับทีนี้ผมก็จะทำการเซฟนะครับ เซฟแล้วก็มาดูครับว่าผลงานเป็นยังไงนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรง Produce and Share ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เห็นไหมเราสามารถเลือกได้แล้วนะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่ เห็นไหมเราเลือกได้ แล้วก็เอาแค่ อ๋อนี่มันนั่นไปโอเค854 scale to fit นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเอาอันหนึ่งนะครับจะเอาแบบไหนครับ MP4 หรือ HD เลือกได้ทั้งนั้นเลยนะครับ เราสามารถเลือกได้เอาเป็นHD เลยนะครับ ดับเบิลคลิกครับ ก็คลิกครับ แล้วเสร็จแล้วก็คลิก next ครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อครับ ก็เอา new title นี่ก็ได้นะไม่ต้องตั้งชื่อเสียว่า new title อะไรนะ untitled นะ คลิก finish ครับ เสร็จแล้วมันก็จะ render ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมออกมาแล้วนะครับ
แบบว่า เมื่อวานแบบเมื่อวานยังเล่นได้อยู่เลยแต่วันนี้
เดี๋ยวนะคลิกอยู่นี่ครับ
ไปที่ Access
นะ
ครับ
ต้องออนโปรแกรมเริ่มต้นนะครับเห็นไหมครับ
แล้วก็คลิกไปที่ On Program ครับ
เห็นไหมครับ เบอร์เริ่มเลยครับแค่600เอง
เสร็จแล้วก็คลิกที่ Accessory ครับ ต่อไปก็คลิกที่ System Tool นะครับ System Tool นะครับคลิกครับ
โอเค
เสร็จแล้วก็คลิก System Restore นะครับ อันนี้ก็จากนั้นก็คลิก Next ครับ เห็นไหมครับ นี่จะมีวันที่มานะครับ
บทนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ ติดตามบทต่อไปนะครับ สวัสดีครับ